เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดี กันอีกครั้งหนึ่งกับวันหนึ่ง เพิ่งจะมาครับเพิ่งจะมาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับแนวทางหวยฮานอยของเฮา เป็นยังไงบ้างครับผม ก็คันไปเรื่อยอะ <laughs> มาอยู่ใต้ต้นไม้เนาะ ยามบรรยากาศยามบ่าย เกือบณเวลานี้เกือบบ่าย 2แล้วล่ะครับผม ก็เลยนึกขึ้นได้อ้าว คลิปยังไม่ได้ลงครับหวยลาวก็มีครับวันนี้ครับผม หวยลาวก็มี งวดที่แล้วก็ไปเขาแต่ลาวบ้านนอกเนาะ ถ้าใครฟังคลิปนี้ เฮ้าก็ลงยาวกันเลยไปครับ ลงยาวไปเลยครับ ขอลงช่วงแรกเป็นฮานอยก่อนนะครับผมถ้าใครมักก็ค่อย ตามไปเล่ากับคลิปต่อจากนี้เลยล่ะครับผมลงคลิปเดียวกันเลยครับผม ถ้าผู้ใดมัก กับเบิ่งเล่าต่อ ถ้าผู้ใดบ่มักกะ เอาเฉพาะฮานอยครับผมดูเฉพาะฮานอยฮานอยก็ลงช่วงแรกแล้ว ฮานอยก็ขอลงช่วงแรกไว้ก่อนครับ ถ้าใครเข้าฮานอยถ้ามักในแนวทางของช่างช่องเฮาแล้วมักฮานอยแล้ว หยุดพ่อครับถ้ามันเข้าเนาะ เข้าแล้วก็พ่อครับบ่ต้องไปต่อครับ บ่ต้องไปต่อลาว ลาวก็ยังบ่ปานใดครับ ลาวก็ไปเข้าแต่ลาวบ้านนอกอยู่ช่วงนี้ เขาลาวตลอดแต่ว่าเขาลาวบ้านนอกอย่างเดียวครับ ลาวบ้านนอกนี่มันจะออกสองตัวหน้านะ สองตัวหน้ามันไปแต่สองตัวหน้าในช่วงนี้ครับผมลาวเฮาก็ได้ ก็รู้สึกเสียดายแล้วก็ต้องขอโทษขอไปกับหวยลาวนะครับผม เฮาก็มาลงมา ช่วงแรกขอเป็นฮานอยก่อนครับผม ถ้าใครติดตามชมไปก็ ชมต่อไปเลยนะครับผมเล่าอัดในคลิปเดียวกันเลยครับผม หวยฮานอยหมู่บ้านนี่ครับ หมู่บ้านนี่ หวยฮานอยออก มาฟังผลกันจักหน่อยถ้าผู้ใด มักแนวทางหวยฮานอยเฮา ก็จัดไปเด้อครับผมบ่มัก ก็ดูเป็นแนวทาง ดูเปรียบเทียบกับอาจารย์ที่ท่านชอบเนาะ จัดไปครับผม หมู่บ้านครับฮานอยออกหมู่บ้านในเฮาให้มาแบบว่าช้ามาก ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับผม เมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษออก734 ล่างออก05เข้าตั้งแต่ฮานอยพิเศษแล้วครับ ฮานอยพิเศษ มี50 05อยู่ด้วยครับแล้วก็สายรูดกับเขาครับ สายรูด ให้รูด3นะหมู่บ้านนี่ฟันธงไปที่3สายเจาะเขาก็เข้าตั้งแต่ฮานอยแรกแล้ว หยุดต้องหยุดนะครับฮานชมฮานอยเฮาอันสีมันคือดอกแท้อันขอจิ้มหน่อยเด้อครับผม สีมันอ่อนลงมากเลยอาจจะ เห็นบ้างบ่เห็นบ้างก็ฟังเสียงก็ได้เนาะ อัดไปอัดมานี่สีมันหมองลงครับผม เขาครับพิเศษหยุดนะครับผมถ้าเข้าแล้วก็ขอร้องอ้อนวอนกันให้หยุดเลยนะครับผม ปวดหัวณเวลานี้ เหมือนคนที่มันอ่อนแอมันปวดหัวแต่เช้าแล้วล่ะครับผม เดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนี่เป็นตลอด ช่วงนี้ครับ อย่าลืมผู้ใด ถูกหวยนำทั้งช่องอย่าลืมเฮ็ดบุญให้ทั้งช่องนำเด้อนะครับ รู้สึกปวดหัวมันปวดหัวแต่เช้าแล้วล่ะมื้อนี้ มันก็นอนพักครับ บัดนี้ก็เลยมาลงให้ครับผมช่วงบ่าย2กว่าแล้วล่ะมา พิเศษ ไปแล้วฮานอยปกติออก639 3มาครับผม3มา แต่ว่า39เฮาบ่มีครับ ตายครับผม36มีแต่36ครับมาขาตลอดครับ ล่างออก42หลุดครับ ส่วน VIP ออก345จอเกือบ3โตเกือบครับ ล่างออก27เกือบครับหลุดครับ หลุดครับ นี่แหละครับที่บอกว่าเข้าแล้วขอร้องอ้อนวอนให้หยุดนะครับผมหยุดต้องหยุด สายเจาะเฮากับเขาแต่น้อยแหลกแล้วครับผม ไปต่อกันเลยกับคำนวณมื้อนี้ครับ แสงมันคือหย่อนแท้เนาะบัด แสงอันเข้าตา มาครับคำนวณให้วันนี้ครับผมประจำงวดวันพฤหัสฮานอย วันพฤหัสที่11มีนาคม ฮานอยครับ หุ้นเฮากะเขาดีอยู่เด้อครับมื้อนี้อย่างที่เฮาเก็งไว้เนาะแต่เฮากะ มาช้าแล้วก็บ่ได้บอกกันแล้วครับผมมาช้าแล้วเฮาก็บ่ได้บอกกันแล้วครับผมหุ้นกับยิกีก็ตัดออกไปก่อนครับ เพราะว่าเฮามาช้า จริงๆแล้วก็เขาดีนะมื้อนี้เขาดีคือกัน ไปครับมือนี้ ฮานอย ฟันลูดวิ่ง ฟันวิ่งฟันลูด วันนี้ฟันเก่าครับ สายลูดสายวิ่ง ลูดเก้าฟันเก้าครับ ฮานอยลูดเก้า ตัวเน้นครับตัวแดงครับตัวเน้น93 94 93 94ตัวเด่นตัวเด่นตัวเน้นครับตัวเน้นตัวแดง9จับคู่ครับ95 97 93 94 95 97ลูด9ฟัน9วิ่ง9จัดไปครับผม ฮานอยวันนี้ครับ มักบ่ครับมื้อนี้มักกันบ่ ครับแนวทางนะครับตัวเด่นมี2ตัว9กับ3 9กับ3ฟันธงไปที่9ครับ3จับคู่ครับ34 35 37มักบ่ครับมื้อนี้มักกันบ่ มักกันบ่ครับผม34 35 37จัดไปครับถ้ามักแนวทางของทั้งช่องเฮา อย่าลืมทำบุญเผื่อกันบ้างนะ ทำบุญเผื่อกันบ้างเด้อใส่บาตรตอนเช้าอย่าลืมคิดถึงคิดฮอดกันด้วยนะครับผม ถ้าผู้ใดถือกับทางช่องเนาะ พลังอ่อนแอปวดหัวแต่เช้าแต่เช้า ช่วงนี้มาก็มาลงสายพร้อม จะเบิดเวลาทุกมื้อแล้วครับถ้ายังมากันก็จัดไปครับผม ต่อกันเลยครับ ตัวกันครับ ตัวกัน45 47 75 45 47 75 10ตัวครับเจาะ10ตัว ฮานอยเจาะไป10ตัวมักบ่ครับมื้อนี้ ถ้ามักก็จัดไปครับผม มักกันก็จัดไปครับผมหรือว่าจะเป็นดูเป็นแนวทางครับ ว่าตรงกับ ใจของท่านผู้ชมไหมตรงกับเลขตัวเลขของท่านผู้ชมไหม จัด ก็ เป็นเพียงแนวทางให้ครับ เข้าบ้างหลุดบ้างเปิดใจด้วยนะครับผมมา ต่อกันเลยครับผม ต่อกันเลยครับ จับ3ตัว093 493 593 อีกหนึ่งตัวครับ994 093 493 593 994จัดไปครับผมกับ3ตัว กับเลข3ตัวเฮาก็ได้เจาะไว้กับจบกับการฮานอย จบกับการคำนวณฮานอยครับผม แล้วต่อไปเลยครับผมกับหวยลาวครับ เจ็บใจหวยลาวอยู่ยังบ่เศร้ายังบ่สางเด้อครับพี่น้อง เจ็บใจหวยลาวอยู่ ลาว งวดที่แล้วเฮาก็ โอ้โหหนอ โอ้โหหนอกับหวยลาวหวยลาวนี่ เจ็บใจเจ็บหนักเจ็บแบบเนี้ยท่านได้ฟื้นกันดอกมั้งเนาะครับผม หวยลาวนี่มันเข้าแต่ลาวบ้านนอกให้เนาะ ไปแต่ลาวบ้านนอกให้ตัวจอเฮาก็ได้ จักว่าจังได้พี่น้องอยู่ เบิ่งหวยลาวกันนี่ ส่วนมากก็มีแต่ในเว็บมั้งเนาะ เฮาก็บ่อยากเว้าหลายยายห่างหวยลาวเฮาหลุดเฮาก็ต้องขอโทษขออภัยณโอกาสไว้ณตรงนี้ด้วยครับตรงนั่งอยู่นี่แล้วครับผม จากทางช่องนี้แล้วครับผมเลขหลุด หวยลาวนี่ ถ้ายังเชื่อมั่นเฮาก็มาลงคือเก่าครับคำนวณให้คือเก่าเป็นแนวทางของทางช่องเฮาคือเก่า มันอาจจะมาบ้างหลุดบ้างนะครับผมหวยลาวแล้วเฮาก็ได้ ถ้าเขาฮานอยแล้ว ก็ขอร้องกันเลยครับบ่ต้องไปต่อลาวหรอกครับผม มายังเจ็บใจหวยลาวยังบ่เศร้าเฮาก็ได้แต่คำบรรยายออกไปนะครับ หวยลาวมาครับผม ลาวมางวดนี้ครับ วันพฤหัสนี่แหละหวยลาว วันที่11มีนาคมหวยลาวมื้อนี้ครับ สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่8ครับ ลูดวิ่ง8สายลูดสายวิ่ง ฟันลูด8ครับมื้อนี้8ตัวเน้นครับตัวเน้น84 89 84 89ครับตัวเน้น8จับคู่ครับ82 83 84 89 82 83ฟัน8ลูด8วิ่ง8จัดไปครับ มาครับ เด่น8กับ9เด้อหวยลาว9จับคู่ครับ 92 93 94 92 93 94จัดไปครับผม ไปต่อกันเลยกับตัวกันเฮา ตัวกันครับ 42 43 23 42 43 23จัดไปครับผม กับ10ตัวเจาะหวยลาวเฮา10ตัวเจาะ ยังมักบ่กันยังมักบ่ครับโอ้ฮ้อนแดดล่ะ ฮ้อนแดด ฮ้อนแดดแล้วบาดนี้ ไปต่อกันเลยครับจะได้จบคลิปเนาะไปครับผม จับ3ตัวหวยลาวกันสักหน่อย484 984 384 289จัดไปครับผม จบการคำนวณตัวเลขกันไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมกดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ท่านผู้ชม มาบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดา มาสายบ้างมาช้าบ้างก็ต้องขอโทษขออภัย มันปวดหัวนะมื้อนี้ มันอาการปวดหัวตอนเช้าเลย <sighs> บาดนี้ขอไปนอนก่อนละเด้อค่ะปวดหัวแล้ว ห่อนน้ำพับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆอย่าลืมทำบุญเพื่อกันบ้างเด้อครับผมเนาะ เจอกันใหม่คลิป